เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
ชาวีไหมโอ้ยชาวีจริงๆที่แรกรู้สึกว่าชาวีเป็นหมาไทยนะแต่พอทำไมชาวีโตมาแล้วชาหมีเป็น ชาหมีเป็นชาหมี <laughs> ชาหมี รู้สึกชาวีเป็นหมาไทย แต่ว่าชาวี ทำไมโตมาแล้ว กลายเป็นเหมือนหมาต่างประเทศอะเหมือนหมาแบบพันธุ์ต่างประเทศทุกคนเข้าใจไหมคือเอาง่ายๆขอแก้ตัวก่อนเมื่อกี้คือจะพูดว่าชาวีแต่จะพูดว่าชาหมี <laughs> ก็เลยงงตัวเอง ชาหมี อย่าบอกน้ำหนึ่งนะ ชาหมีมาแล้ว พี่ขอโทษพี่ดันเรียกหนูว่าชาหมี วันนั้นเหมือนกันวันที่ซ้อมล่าสุดไปซ้อมที่เธียเตอร์มาปกติเวลาเรียกชื่อพยางค์หลังใช่ไหมบางครั้งหนูเป็นคนชอบเรียกอย่างเช่นนิกกี้หนูชอบเรียกว่ากี้กี้กี้ไม่ก็นินินิ เรียกอย่างนี้ใช่ไหมแล้ววันล่าสุด ยาหยี ดูไม่ดีแล้วแต่แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะเปิดเพลงไปด้วยมันจะได้ไม่ดูอะไร หนูว่าเรียกผิด หนูเรียกชื่อน้องว่าหยี แต่คนอื่นนะฟังผิดคนอื่นนะ ฟังผิด <laughs> เข้าใจไหมคนอื่นก็หันมาฮึบ แพนด้าเรียกอะไรนะ หยีไงหยีอ่ะ เข้าใจไหมหนูแบบ ก็ยาหยีเรียกเฉพาะพยางค์หลังไง แล้วหนูว่าฮะ เราทำอะไรผิดทำไมทุกคนต้องมองอย่างนั้น แล้วก็พอดันเรียกว่าหยีหยีหยีอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวเย่มากทุกคนบอกหนูเย่มากหนูแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะเรียกแค่พยางค์หลัง ทุกคนอย่ามาใจเกเรกับหนูได้ไหม <laughs> คือทุกคนมันคือเข้าใจคำว่ายาหยีไหมหนูเอาเฉพาะคำว่า จริงๆ คำว่าหยีอย่างเดียวอะถ้าทุกคนคิดดีมันก็จะดีไง แต่ถ้าทุกคนคิดไม่ดีมันก็จะไม่ดีไงก็คิดอยู่ว่าข้างหลังจะเรียกเฉพาะยาน้องยาลูกน้องยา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 มานี่มายายา เข้าใจไหม แต่ว่าหนูแบบว่าเฮ้ยไม่นะ จบแล้วแบบเรียกอย่างนี้ไปทุกคนหันมาบอกแย่มาแย่มาเขาแย่มา งงตั้งนานแย่ตรงไหนแล้วก็ ความจริงเราอาจจะเป็นคนแบบนี้โดยธรรมชาติก็ได้นะ <laughs> ซ่อนเสียใจเอาไว้ใต้หมอน เน้นยอยักษ์เยอะๆเวลาเรียกอะนะคะ แย่มากใช่ไหมแย่มากเนี่ยทุกคนนะคิดไปไกลหนูว่าเรียกแค่นิดเดียวเองด้วยจิตใจของหนูเนี่ยมันบริสุทธิ์ไงทุกคนแต่ทุกคนแบบอาจจะมีเคลือบๆนิดนึง <laughs> เราเล่นความจริงเราก็เคลือบกันหมดแล้วถ้าคนเรามันไม่คิดอะไรมันก็จะไม่คิดนะใช่ไหมยาหยีไง ยาหยีแปลว่าที่รักคือแบบว่านี่ความจริงคิดในใจเรียกแบบเอ้ยอย่างเดียวพยางค์หลังมันก็ดูแบบว่า น่ารักอะแบบว่าที่รักคะอะไรประมาณนั้นไงแต่แบบคือเพลงนี้มาเลยอะฟิลเตอร์สีเทาเลยนะฉันในตัวตอนเช้าตาดาตอนหนาวตาดาตาดาตาดาบนในใช่หน้าหนาว กับฟิลเตอร์สีเทา ตื่นมาเจอกับฟิลเตอร์สีเทาไม่เทาเน้นเขียวครับอ้าวเธอไปเขียวเหรอ ก็เราคิดไง เอานั่นมันเธอไงวิธีได้คอนเทนต์ช่วง MC แหละ ไม่มีใครเผาหนูหรอกเรื่องเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันออกไม่ได้เหมือนไอ้นี่เหมือนกัน stage ล่าสุด ของนายอ่ะ หนูไปดูย้อนหลังมา ที่นายพูดว่าเนียนอ่ะ ถึงก็ต้องดูซ้ำว่าพูดว่าอะไรนะนายนอนหนูนอนหนูเนียนทุกคนฟังผิดเมื่อวานก็คุยกับผักขมเรื่องนี้อยู่ว่าแบบ <laughs> ผักขมบอกว่าวันนั้นฉันก็ฟังผิดผักขมก็ฟังเป็นตัวอื่นทุกคนแบบ คือนายพูดว่าเนียนไงด้วยความที่แบบนายเป็นแบบว่า <laughs> นอนหนูใช่ปะ เนียนทุกคนต้องฟังเป็นเนียนดิ เนียนจิตใจนั่นแหละก็เนียนไงอะไรทุกคนคิดอะไรเห็นปะไปฟังรอบอีกรอบหนึ่งก็ฟังเป็นเนียนนะใครฟังเป็นอะไรไม่มี จริงๆแต่ทุกคนแหละเห็นแล้วดูย้อนไลฟ์ก็คือทุกคนยิ้มเนี่ย เย่มาก <laughs> เย่มากน้องนายบาสูงใช่ MVP ทุก stage ขนาดแค่พูดคำว่าเนียนก็ยัง MVP ให้เลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.